ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับป๋าเสนก็ เหมือนเดิมครับอาจจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับป๋าเสนจะนำพาพี่น้องมานำทำความรู้จักกับสมุนไพรข่านะครับ ข่าก็มีหลายประเภทครับอาจจะเป็นข่าใหญ่หรือว่าข่าเหลืองข่าเขียวข่าน้ำอะไรประมาณนี้นะครับก็มีเยอะแยะนะครับครับสำหรับข่านะครับชื่อภาษาอังกฤษ จะเรียกว่ากาเลงกานะครับในส่วนของภาษาทางวิทยาศาสตร์ก็ Alpinia galanga นะครับ สำหรับข่าก็จัดอยู่ในวงของ พวกกระชายนะครับพวกกระชายดำกระชายแดงนะครับพวกกระวงกระวานประมาณนี้นะครับ หรือว่าขมิ้นนะครับก็อยู่ในวงเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยัง มีชื่อตามท้องถิ่นอื่นๆว่า สเอเชยนะครับหรือว่าสเอเคยนะครับทางภาคเหนือจะเรียกนะครับ ก็แล้วแต่ภาคก็จะเรียกเหมือนกันที่แน่ๆก็คือส่วนมากก็จะเรียกข่านะครับจะเป็นข่าเล็กข่าใหญ่ก็จะเรียกข่าเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องนะครับ ครับข่าเป็นพืชที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะครับหรือว่าเงานะครับแล้วก็ยังประกอบไปด้วยใบดอก แล้วก็ผลแล้วก็เมล็ดนะครับโดยจัดอยู่ในตระกูล ขิง ตระกูลกระชายประมาณนี้ครับจะจัดอยู่ในตระกูลขิงครับ เป็นพืชนะครับเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่บ้านเราแล้วก็ ทางอินโดนีเซียนะครับจะนิยมนำมาใช้ในการประกอบอาหารต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเทศเพื่อช่วยแต่ง กลิ่นอาหารดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ใช้ เป็นส่วนผสมของเครื่องเทศเครื่องแกงแล้วก็ทำน้ำพริกต่างๆ ใช้ปรุงรสในอาหารต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นพวกต้มยำ ทำแกงอะไรประมาณนี้ผัดเผ็ดก็แล้วแต่อยากใส่ก็คือเป็นเครื่องเทศนะครับใส่ได้ทุกอย่างนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับส่วนมากก็จะใช้ประกอบในการต้มยำครับเกี่ยวกับการต้มนะครับหรืออาจจะทำน้ำพริกอย่างอื่นก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ยัง นอกจากนี้ดอกก็ยัง และลำต้นก็ยังอ่อนๆก็ยังใช้รับประทานนะครับเป็นผักสดได้อีกด้วยนะครับ ก็ผักสดเช่นเอา เงานะครับถือว่าหัวอ่อนๆนะครับเอามาต้มนะครับจิ้มกับน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาลงปลาร้าน้ำพริกปลาทูหรือเอามาหมกข่าอ่อนก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ชอบหมกก็เอามาหมกได้นะครับผสมกับ เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับก็จะให้ความอร่อยได้อย่างดีนะครับป๋าเสนก็เคยนะครับ เคยตัดเอามาแล้วก็ให้แม่บ้านเขาทำหมกข่าอ่อนนะก็สุดแสนจะอร่อยนะครับถ้าไม่ลองไม่รู้นะครับอร่อยจริงๆครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ครับสำหรับประโยชน์ของข่านะครับ ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยบำรุงร่างกายนะครับ ช่วยบำรุง ธาตุไฟนะครับสำหรับหน่อนะครับ ก็ ข่าก็มีสาร หลายนะครับซึ่งมีฤทธิ์ ที่ยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งนะครับ นอกจากเหนียวนะครับนำของสารก่อมะเร็ง จึงช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของมะเร็ง ไปในตัวนะครับ อันนี้ใช้ในส่วนเงานะครับผมเลือกใช้ในส่วนหัวของข่าแก่นะครับ ก็ ข่านะครับมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งด้วยนะครับ ก็สารสกัดจากเงาก็มีฤทธิ์นะครับช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยรักษา โรคหลอดลมอักเสบ ก็ช่วยขับเลือดนะครับ ขับเลือดอารมณ์ให้เดินสะดวก การช่วยเพิ่ม การไหลเวียนของเลือดและก็เพิ่มการเผาผลาญ ของร่างกายนะครับให้ดีขึ้นนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับน้ำมันนะครับน้ำมันหอมระเหยจากข่าก็มีประโยชน์ มากมายนะครับ ต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์เรานะครับซึ่งมีส่วนช่วย อาการแก้ไข้หวัดครับหรือว่าไอเจ็บคออะไรต่างๆนะครับซึ่ง สารสกัดนี้ก็จากเง่านะครับก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยรักษาเกี่ยวกับ ทางเดิน ลมหายใจนะครับพี่น้องก็จะ ช่วยรักษาได้อย่างดีนะสำหรับขานะครับ ช่วยแก้นะครับอารมณ์แน่นนะครับหน้าอกนะครับ ก็ช่วยแก้สันนิบาต หน้าเพลิงครับแล้วก็ช่วย ขาก็ช่วย เอาในขาก็มีสรรพคุณทางยานะครับช่วยขับเสมหะนะครับ ก็ช่วยอาการนะครับคลื่นไส้อาเจียนเมารถเมาเรือครับได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ใช้ สำหรับใช้เงานะครับหรือข่าแก่นะครับสดๆนะครับยาวประมาณ1 นิ้วนะครับเอามาครับเอามา1 ฟุตนะครับเอามา ทำอะไรครับเนี่ยเอามาตำนะครับเอามาตำให้ละเอียดแล้วก็ตักตวงใส่นะครับใช้น้ำหรือว่าดื่ม ครั้งละ1 แก้วนะครับหลังอาหารนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ นอกจากผลของข่านะครับก็สามารถช่วยนำมาใช้รักษาอาการปวดฟันได้นะครับ ด้วยการนำนะครับผลแล้วก็ไปบด ไปทาที่บริเวณที่ปวดนะครับ <coughs> เป็นยาแก้ท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นนะครับก็ขาก็จะ รักษาได้ดีนะครับ ขับลมนะครับอันนี้ก็จะ เป็นได้อย่างดีนะครับ สำหรับดอกขาก็ใช้รับประทานนะครับแล้วก็ช่วยแก้อาการท้องเสียได้อีกด้วยนะครับสำหรับดอกขานะครับแล้วก็ช่วยขับลมในลำไส้นะครับ ช่วย ช่วยอาการนะครับ ใช้ ด้วยอาการใช้เงานะครับแล้วก็อามานะครับอันนี้ก็ใช้ส่วนผสมของข่านะครับข่าก็มีสรรพคุณแก้บิดนะครับปวดท้องนะครับ ท้องป่วงนะครับแล้วก็ จะรักษาได้ดีนะครับช่วยการรักษาโรคท้องร่วงนะครับช่วยอาการ แก้อาการอาหารเป็นพิษนะครับแล้วก็ช่วย ในการช่วยย่อยอาหารนะครับ และให้แก่อาการ อาหารที่ไม่ค่อยจะย่อยนะครับก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็ข่าก็มีฤทธิ์นะครับเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับช่วยยับยั้งนะครับแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยทำลายสารพิษที่ตกค้างในลำไส้นะครับ แล้วก็ช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ช่วยขับน้ำดีนะครับแล้วก็ แก้อาการดีพิการนะครับช่วยขับเลือดขับน้ำคาวปลานะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นยารักษาแผลสดด้วยนะครับช่วย อาการอักเสบครับ สารสกัดจากเงานะครับมีฤทธิ์ช่วย การ แพ้ต่างๆนะครับอาการแพ้ต่างๆนะครับแล้วก็ยังช่วย แก้พิษ จากแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยนะครับแล้วก็ช่วยรักษาโรคผิวหนัง แล้วก็ช่วยฆ่าแล้วก็แบคทีเรียแล้วก็เชื้อราแล้วก็ช่วยฆ่าพยาธิแล้วก็ช่วยรักษานะครับกลากเกลื้อน ก็ช่วยแก้ฝีดาษครับแล้วก็เป็นยา แก้ลมพิษนะครับต่างๆนะครับ ก็ช่วยแก้โรคน้ำกัดเท้ากัดนิ้วเท้านิ้วมืออะไรประมาณนี้ก็ช่วยรักษาได้นะครับ ก็ช่วยแก้ฟกช้ำดำเขียวนะครับ แล้วก็ช่วยแก้อาจจะเป็นตะคริวนะครับในส่วนของเงานะครับแล้วก็ช่วยแก้โรคเหน็บชาอะไรต่างๆก็ช่วยรักษาได้นะครับสำหรับข่านะครับสมุนไพรข่านะครับแล้วก็ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยนะครับ ตามกล้ามเนื้อนะครับอาการปวด บวมตามข้อด้วยการใช้ข่านะครับนำมานะครับผสมกับ น้ำมันมะพร้าวนะครับแล้วก็ทาแก้อาการปวดดังกล่าวนะครับที่มันปวดตรงไหนแล้วก็ทาตรงนั้นนะครับ ดอกแล้วก็ลำต้นนะครับ <coughs> อ่อนสามารถนำรับประทานนะครับเป็นผักสดได้นะครับ ส่วนเงานะครับเราเอามาต้มแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับผสมกับสุราขาวนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มดีกรีสุรานะทำให้ ดีกรีไม่ตกนะครับก็สุราก็มีกลิ่นฉุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็ช่วยแก้อาการกามโรคนะครับช่วยบำรุง ลมนะครับลม สมรรถภาพทางเพศนะครับช่วยบำรุงทาง สมรรถภาพทางเพศนะครับ พูดจากลิ้นพันเลยนะครับ สำหรับท่านชายนะครับหรือว่านกเขาไม่ขันนะครับก็ช่วยบำรุงนะครับได้เลยได้สบายๆนะครับตื่นทุกเช้านะครับ เอาโดยเฉพาะเอาหัวแก่ๆเอาแก่ๆครับมาต้มนะครับ หรือว่าดองกับสุราขาวก็ยังได้เลยครับสำหรับแล้วก็ช่วยบำรุงนะครับ จากเงาก็ช่วยบำรุงและคือมีสารนะครับฆ่ามีฤทธิ์ช่วยฆ่าสัตว์พวกมันจะมีกลิ่นฉุนนะครับ จะไล่แมลงได้นะครับช่วยไล่แมลงนะด้วยการ กลั่นดังกล่าวนะครับ ครับบางประเทศนะครับบางประเทศก็ใช้ข่าเพื่อใช้ระงับกลิ่นปากได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับประโยชน์ของข่านะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับมากมายหลายประการครับสำหรับสรรพคุณของข่านะครับไม่ใช่เฉพาะข่าและเป็นแค่ผักหรือว่าเป็นเครื่องเทศอย่างเดียวนะครับ เป็นยารักษานะครับเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ครับสำหรับสมุนไพรข่าก็ สรรพคุณดังกล่าวตามที่ป๋าเสมได้กล่าวข้างต้นไว้แล้วนะครับ ถูกอกถูกใจนะครับคลิปของป๋าเสมก็อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แตะกระดิ่งกริ๊งๆนะครับพี่น้องนะครับเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสคลิปหน้าของป๋าเสมนะครับที่จะทำคลิปต่อเพื่อจะเสนอกับพี่น้องเกี่ยวกับสมุนไพรต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องป๋าเสมก็ขอใช้คำว่าสวัสดีครับผม